ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับเรานะครับวันนี้นะครับก็มาตกปลากันครับผมก็สำหรับทริปนี้นะครับก็มาธุระแถวๆอ่างทองครับก็วันนี้มาตกที่นี่เลยนี่จุดเด่น พี่ๆนาๆรู้อยู่ที่ไหนครับผมที่นี่รีสอร์ทบ้านอ่างทองครับ วันนี้นะครับผมจองเอาไว้นะครับเป็นแพเบอร์สิบหกนะครับ ไปกันครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปรีวิวนะครับสำหรับแพสิบหกนะครับว่าภายในห้องพักนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมไปครับครับสำหรับแพบ้านสิบหกนะครับเบอร์สิบหกนะครับก็จะอยู่นะครับตรง จุดเช็คอินด้านหน้าเลยนะครับผมเข้ามาก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับ ก็ห้องนี้นะครับก็ คืนละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับไม่รวมค่าอุปกรณ์ตกปลานะครับผมนี่นะครับกฎของที่นี่นะครับเขาก็มีบอกระบุชัดเจนนะครับสำหรับ หากมีคนเกินให้แจ้งพนักงานนะครับตรวจเจอปรับนะครับนี่เลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องดีกว่าครับผม ครับผมสำหรับเพเบอร์สิบหกนะครับห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องคาราโอเกะนะครับเหมือนเดิมเราเคยมาแล้วรอบนึงครับตอนนั้นเราจะไปเพเบอร์สิบเอ็ดนะครับนี่เลยครับผมก็จะมีชุดคาราโอเกะนะครับผม ห้องนะครับก็จะเป็นห้องแอร์นะครับ ครับภายในห้องนะครับก็จะมีทีวีนะครับแล้วก็มีตู้เย็นนะครับแล้วก็จะมี กาแฟให้เรานะครับผมนี่เลยครับผมกาแฟมีให้สี่ท่านนะครับ ไปครับแต่เราไปดูภายในห้องนอนกันดีกว่าครับ โอ้ นี่เลยครับผมสำหรับ เอ่อห้องนอนนะครับพักได้สี่ท่านนะครับเสริมท่านละสามร้อยบาทนะครับ นี่เลย ด้านในนะครับก็จะเป็น ห้องแอร์นะครับมีทีวีมีพัดลมนะครับนี่ครับผม ทีนี้เราจะพาไปดูห้องน้ำกันครับ นี่เลยครับผมสำหรับห้องน้ำที่นี่ครับผมชักโครกใหญ่ๆนะครับ ก็จะมี เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ห้องไม่มีกลิ่นเลย หอมมาก น้ำแรงครับผม ไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านนอกนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกด้านนอกมีอะไรบ้างครับ โอ้ยลมโชยเย็นมากเลยครับก็ภายในด้านนอกนะครับสำหรับครัวนะครับก็จะมีเอ่อหม้อหุงข้าวนะครับ กระติกน้ำร้อน จานชามหม้อไหกะละมังครบเซตเลยนะครับผมเตาแก๊สที่ปิ้งย่าง นะครับจานชาม นะครับแล้วก็ นี่เลย ครกนะครับเผื่อตำส้มตำนะครับทำน้ำจิ้มนะครับนี่เลย นะครับ ภายนอกด้านหน้านะครับก็จะเป็นเก้าอี้นะครับสำหรับเอาไว้นั่งนะครับ นี่เลยครับชิวๆรับลมครับผมโอ้ยบอกเลยบรรยากาศ ที่นี่ ดีมากๆเลยครับ นี่ครับหมายเด็ดของเราตีใกล้ๆหน้าบ้านไม่ต้องไกลครับมีตัวมันเอาแน่นอน ครับผม แล้วก็จะมีกระติกนะครับน้ำแข็งให้เรานะครับห้ามแช่ปลานะครับผม นี่เลยนะครับสำหรับกติกานะครับของที่นี่นะครับ ตารางนะครับปลารางวัลนะครับปลาบึกนะครับ แล้วโห สี่สิบโลหนึ่งหมื่นบาทนะครับเทพานะครับ เทโพนะครับกะโฮนะครับนวลจันทร์นะครับนี่เลยครับห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยกาดำห้าร้อยนะครับ โอ้ วันนี้ผมว่าผมต้องได้เนี่ยสักหนึ่งรางวัล ในตารางนี้นะครับนี่ครับผมสำหรับกติกานะครับของที่นี่นะครับ นี่เลย ครับก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับที่พักของเราครับแพเบอร์สิบหกนะครับสำหรับรีสอร์ทบ้านอ่างทองนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไม่รีรอรอรีไปเอาของลงมาครับผมแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ตกปลาครับเย็นๆแล้วก็ทำกับข้าวกันครับผมหาเมนูวันนี้ครับ กับข้าวเตรียมแต่ข้าวสารมาครับ ส่วนปลามาหาข้างหน้าครับผมคุณแม่จะด่าผมไหมน้อไปกันครับขนของกัน ครับสำหรับอุปกรณ์ของเราวันนี้นะครับเราก็ใช้นะครับเป็นงานเล็กๆนะครับก็จะเป็นขอนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับจนถึงเบอร์หนึ่งนะครับก็ใช้นะครับตะกั่วเล็กๆนะครับ ตะกร้อเล็กๆนะครับผมตอนนี้นะครับเราก็ ตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสองคันครับผมสายเล็กทั้งคู่เลยครับ ไปครับเดี๋ยวรอดูกันครับว่า เราจะได้แต้มแรกตอนกี่โมงกันครับ ก็ส่วนสำหรับเหยื่อนะครับของผมนะครับก็ ซื้อนะครับที่โบนะครับมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์มากๆเลยนะครับก็ลองเข้าไปเลือกดูได้นะครับว่าชอบยี่ห้อไหน นะครับแล้วก็ลองเข้าไปดูครับในเพจนะครับเขาใช้เหยื่ออะไรกันก็ใช้แบบเขาแล้วครับ นู่นนะครับผมแม่บ้านผม พร้อมนอนแล้วครับกับข้าว กับข้าววันนี้นะครับก็จะมีต้มไก่นะครับ ตอนนี้กำลังทำกับข้าวกันแล้วครับผมข้าวก็ สุกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว หาปลาก่อนครับผม ส่วนเด็กๆวันนี้ก็มากับน้องๆที่ร้านนะครับแล้วก็ นี่เลยครับนี่น้องๆที่ร้านนะครับมาด้วยวันนี้ครับก็มาธุระกันครับ นี่ครับผมบรรยากาศครับผมด้านหน้าแพสิบหกนะครับ บรรยากาศดีดีครับผมวันนี้ไม่มีฝน ลมดีมากเลยครับ หวังว่าจะมีไซส์ใหญ่ๆเข้ามาหาเราครับ
โอ้ยถือว่าไซส์สวยเลยพี่ แค่ขอบตา เนี่ยเกี่ยวอย่างนี้ไม่เจ็บ เกี่ยวตา
ไหนเห็นไหม
เห็นดิ
โอเคแต่กระชัง สั่งไปบอกใคร ไม่รู้เดี๋ยว
มาแล้วจ้า
สงสัยต้องสงสัยต้องขอไฟเร็วเนี่ย
เวลาปลาเผา
เดี๋ยวเราดูไม้สอง
แสดงว่าอยู่ข้างฝั่งหมดเลย
นี่นะครับก็เป็นปลาที่เราตกได้นะครับผม ดีนะครับผมซื้อกับข้าวมาครับผม นี่เลยครับ วันนี้ก็มีเมนูตอนแรกจะเป็นเมนูเมี่ยงปลาเผาครับ ก็เลยเปลี่ยนใหม่ครับเป็นเมนู หมูสามชั้น แทนครับผม เป็นไงคุณแม่บรรยากาศ
ดีค่ะ
วันนี้บรรยากาศดีครับฝนไม่ตกครับผมเสียดายเสียดายพี่เปาไม่ได้มาด้วยครับ
ก็ติดสอบ
พี่เปาติดสอบครับผม นี่นะครับสำหรับเรานะครับตกนะครับ ก็ตกด้านฝั่งนี้นะครับ นี่เลยป้ายเขามีบอกเลยนะครับแพสิบหกตกตรงนี้นะจ๊ะ นี่นะครับ
แตก
ตอนมาแพสิบเอ็ดกินดีมากเลยครับแต่วันนี้เงียบเงียบครับผมเดี๋ยวรอดูช่วงดึกๆกันครับจะมีปลาเข้ามาฉวยเหยื่อเราไหมครับผม ครับก็นี่ครับบรรยากาศกับน้องๆครับผม ที่มาด้วยเป็นไงน้องเฟิร์น
อิ่มค่ะ
อิ่มอะไรอิ่มปลาหรืออิ่มหมู
อิ่มหมูค่ะ
<laughs>
โสดค่ะ
ไปครับเดี๋ยวกินข้าวกันครับ อ้าวฝนมาแรงแล้วลมมาแรงแล้วไปครับเดี๋ยวกินข้าวกันครับผมเผื่อคืนนี้เราจะมีแต้มเพิ่มนะครับ ครับก็หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มครึ่งแล้วครับ เบ็ดของเราก็เงียบเหมือนเดิมครับผมเมื่อกี้นะครับก็ มีจัดไปชุดใหญ่ครับผมคันนี้เลย วิ่งยาวป๊าด ผมวัดปุ๊บ เยอะไม่กี่แป๊บครับหมดเลยขอผมเบอร์ขอชินุเบอร์หนึ่งครับ หักลาลาตัวหนึ่งแล้วก็หักไปตัวหนึ่งครับผมเรียบร้อยครับ น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ของเราไปแล้วครับผมเรียบร้อย หลุดไปเรียบร้อยครับผม ก็สำหรับแต้ม แรกของวันของเราครับ ได้มาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ หลุดไปตัวหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ครับแต่เช้าครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราตื่นมาแต่เช้าครับผมประมาณสัก ตีห้าครึ่งหกโมงครับผม มารอดูครับน้ำเช้าจะมีตัวไหมนอมาทุกรอบไม่มีผิดหวังครับแต่วันนี้มา เออไม่เคยมาหลังที่สิบหกเลย นะครับก็งงๆเหมือนกันด้านน้ำด้านหน้านะครับสำหรับบ้านแพสิบหกนะครับค่อนข้างลึกเลยนะครับ โยนเหยื่อไปเยอะมากเลยนะครับก็ไม่เข้าครับผมส่วนมากที่ผมโดนดึงนะครับจะเป็นข้างๆบ้านนะครับที่เขาติดป้ายไว้ว่าแพสิบหกตกตรงนี้นะจ๊ะนะครับ นี่แหละกินจริงๆอย่าไปอย่าอย่าอย่าไปฝืนเขาบอกตรงไหนกินก็ต้องตกตรงนั้นแหละครับผมเดี๋ยวเช้าเราเจอกันใหม่ครับผมเผื่อตอนเช้าจะมีแต้มครับ ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมตอนนี้ข้าวต้มของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตอนแรกก็จะเป็นเมนูนะครับตอนเช้านะครับก็จะเป็นเมนูปลาทอดนะครับแต่วันนี้นะครับ ปลาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม เป็นยังไงครับคุณแม่ข้าวต้มฝีมืออร่อยไหมครับ ปลาไม่ได้เป็นไรเนาะรอบหน้าค่อยว่ากันใหม่
โอ้ยถอดกินตอนสิบโมงจะตกมาให้ได้
โอ้โหตอนกินตอนสิบโมง เนี่ยครับเราก็ เปลี่ยนแผนครับตกหน้าบ้านครับปลา ปลาปลานิลปลาทับทิมนะครับมันจะอยู่ ที่ผมเจอเจอตอนเช้าๆนะครับมันจะขึ้นอยู่ ตรงป่าทูบนี่แหละครับเพียบเลยปลาทับทิมตัวใหญ่ๆเลยครับแต่ออกมาข้างนอกมันไม่กินเบ็ดนะครับผมก็ยังงงๆอยู่เนี่ยครับ ว่าทำไมมันถึงไม่กินเบ็ดครับ หรือไม่เราไม่เคยมาแพสิบหก นี่ก็ครั้งแรกของเราครับที่มาแพสิบหกครับ ก็ลองเปลี่ยนแพดูครับผมก็เคยมาหลายแพแล้วครับก็เดี๋ยวรอบนี้ลองมา มันว่างพอดีครับเป็นแพสิบหกนะครับปลาก็ขึ้นเยอะนะครับรอบๆข้างนี่แหละครับปลาใหญ่ก็ขึ้นเยอะครับ ก็ยังได้แค่แต้มเดียวครับผม สงสัยผมมากับน้องอะไรไม่รู้คนนึงอะครับเสื้อดำๆอะ ผมไปไหนอยู่ร้านเหมือนกันอยู่ร้านก็ขายของก็ไม่ได้ เออให้อยู่ร้านไหนก็ขายไม่ได้ โอ้โห ผมรู้แล้วเขาเป็นเป็นเพราะ
ฝนก็ไม่ตก
ฝนก็ไม่ตกตอนแรกฝนทำท่าจะตกอ้าวฝนหาย ผมเข้าใจแล้วน้องเขาเป็นใคร <laughs> โอเคครับแล้ว
ของแท้
นี่นะ แล้วกินยิ่งกว่าอะไรครับเหล้าข้าวเหล้าข้าวทั้งวันทั้งวีตาย เลี้ยงไม่ไหวแล้วครับแบบนี้ ไปครับเดี๋ยวกินข้าวครับหาแต้มกันครับเผื่อจะได้ปลาทอดกินตอนกลับบ้านกันครับ ครับสำหรับปลานะครับก็ค่อนข้างกินระแวงมากๆเลยนะครับ ผมก็ตีเข้าไปในตรงป่าทูบนี่นะครับ เนี่ยครับ อาการของปลานิลกินกินเบามากเลยครับ ก็ ดึงหลุดไปสี่ห้าตัวแล้วครับ กินปุ๊บวิ่งเข้าป่าทูบฟึบเรียบร้อยครับผม วันนี้ไม่ใช่วันของเราจริงๆครับผม ก็นี่นะครับ สำหรับหมายบ้านแพเบอร์สิบหกนะครับ งงตั้งนานงมตั้งนานนะครับตีออกซ้ายก็ไม่เข้า นะครับไม่ค่อยเข้าพอพอตีติดป่าทูบปุ๊บอ้าวมีอาการตลอดทุกไม้เลยครับแต่ กินปุ๊บเข้าเข้าป่าทูบเลย ปลานิลก็ไซส์ใหญ่ๆเลยครับ ส่วนฝูงปลาทับทิมนะครับ ด้านหลังบ้านเลยครับผม นี่ครับด้านหลังบ้านเลยขึ้นเต็มเลยมันไม่กินเหยื่อครับ หรือว่าเป็นกับสภาพอากาศหรือว่ายังไงก็หนาๆนะครับ มาก็ อืม นี่เลยครับก็บรรยากาศนะครับสำหรับรีสอร์ทบ้านอ่างทองครับวันนี้คนก็ มีค่อนข้างเยอะเลยครับนี่ปลาก็ขึ้นเรื่อยๆเลยครับนี่ ด้านหน้าบ้านพักเนี่ย ขึ้นเรื่อยๆครับแต่ด้านหน้าเนี่ยน้ำน้ำมันลึกครับพี่เขาบอก ปลาไม่กินแน่นอน บ้านพี่ข้างๆจะมาสองวันก็ได้ไม่ค่อยเยอะเหมือนกันครับ เราได้แค่กินครับผมไม่ได้เอากลับครับไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวทริปหน้าว่ากันใหม่ครับผม ครับก็สำหรับทริปนี้ของเรานะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากนะครับรีสอร์ทบ้านอ่างทองนะครับทะเลวิวนะครับ มีห้องหลากหลายแบบนะครับผมก็ลองนะครับเข้าไปเลือกนะครับได้ในเพจของ รีสอร์ทบ้านอ่างทองนะครับราคานะครับมีเริ่มต้นตั้งแต่ ผมไม่แน่ใจตั้งแต่พันห้าจนถึง เท่าไหร่ไม่รู้นะครับมีตั้งแต่บ้านเป็นหลังเป็นแพ แล้วก็แพฝั่งเปิดใหม่ฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็ยังไงก็เข้าไปติดต่อนะครับสอบถามได้ในที่เพจของรีสอร์ทบ้านอ่างทองนะครับทริปนี้นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับที่นี่ก็ ผมว่ามันก็โอเคแหละถ้าไม่คิดอะไรมากมาเพื่อตกปลาพักผ่อนกินเหล้ากับครอบครัวหรือ มาสังสรรค์ครับ ปลาได้บ้างไม่ได้บ้างไม่ต้องคิดมากครับเรามาพักผ่อนครับผมเอาบรรยากาศครับผมกับสถานที่ครับสถานเนี่ยผมให้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ดีมากเลยครับการบริการก็โอเคไม่มีปัญหาครับน้ำห้องน้ำไฟครบไม่มีปัญหาครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเปาไปไหมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับทริปหน้าจะไปไหนกันต่อ โปรดติดตามกันต่อไปครับผมเดี๋ยวกลับไปรับพี่เปาที่โรงเรียนครับผมแล้วก็เข้าบ้านกันครับบ๊ายบายครับผมคุณแม่ ยังไม่อาบน้ำเลยห้าโมงจะห้าโมงแล้วครับที่นี่เช็คเอาท์ห้าโมงเช้านะครับไปกันครับ